คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอถือว่าเป็นรถแบรนด์เจ้าตลาดเลยก็ว่าได้ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ขายดีมากๆเลยนานๆจะมีมาทีและที่สำคัญแต่ละคันที่เข้ามาจอดไม่นานเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันก็ไปแล้วนะคะ คันนี้นี่สภาพความสวยความเดิมรับทำสปาเรียบร้อยเลย คันนี้ เอาออกไปพร้อมขับเรียบร้อยเลยที่สำคัญเนี่ยเกียร์ออโต้ขับง่าย ผู้หญิงขับดี ผู้ชายขับดี ใครที่มองหารถไปส่งลูกไปส่งคุณพ่อคุณแม่ ไว้ไปตลาดไปนู่นไปนี่ คันนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ จะเห็นว่าน็อตทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่าง ดูสภาพค่ะทุกคนรถปี 13 ใหม่มากเลยนะ สภาพนี่ 80 90 เกือบ 100% เลยที่น้องเบนให้นี่ น็อตทุกอย่างอยู่ครบ คือสวยมากสภาพใหม่มากและสีเดิมจากโรงงานคันนี้ เก็บงานน้อยมาก มีแค่รอยขนแมวขนเขาเรียกอะไรรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะริ้วรอยใหญ่ๆไม่มีเลย สวัสดีค่ะอยู่กับเบญจานะคะ เช่นเดิมนะคะที่นี่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า 300 คันค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบแบบไหนนะคะ เนาะก็คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ในช่วงของการรีวิวสินค้ารีวิวรถสวยๆ คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอถือว่าเป็นรถแบรนด์เจ้าตลาดเลยก็ว่าได้ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ขายดีมากๆเลยนานๆจะมีมาทีและที่สำคัญแต่ละคันที่เข้ามาจอดไม่นานเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันก็ไปแล้วนะคะ คันนี้นี่สภาพความสวยความเดิมรับประกันตี 100% เกิน100เลย เพราะว่าสวยมากๆนะคะ นี่อย่างที่เห็นด้านหลังนี้เลยนะคะ สีดำเงาสวยขึ้นรูปแบบสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ มากับ เขาเรียกว่าสภาพนางฟ้ามากนะคะทุกคน สวยเดิมชนิดแบบน็อตไม่ขยับทุกอันไม่ขยับเลยนะคะ กับ HONDA BRIO 1.2 S ปี 2013 นะคะ สีเดิมสวยๆดำแบบเงาวิบวับมากๆเลยนะคะ สเปคทุกอย่างของตัวรถนี่คือมาแบบเดิมๆนะคะทุกคนล้อเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ แต่น้องเบนจะพาดูในส่วนของรอบนอกตัวรถแล้วก็ด้านในตัวรถ และที่สำคัญหลักๆเลยสำคัญมากๆนะคะ ห้องเครื่องรถก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลย ไปกันเลยค่ะทุกคน เห็นน้องเขาเล็กๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปนั่งด้านในแล้วไม่ได้เล็กกระทัดรัดอย่างที่เห็นนะคะ รูปทรงเขาอาจจะเล็กกระทัดรัดนะ แต่เข้าไปนั่งจริงๆเราไม่เล็กนะคะ นี่ล้อแม็กอลลอยอันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ16นะคะ เดี๋ยวน้องเบนดูให้ ล้อแม็กอลลอยขอบ16ค่ะทุกคน อันนี้ยังเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะทุกคนเนาะยังเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ จะเห็นว่าตรงแก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะเบนไปในส่วนของมือจับค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะใส่ถาดรองตรงนี้มาให้เขาเรียกว่าถ้วยรองกันจับตรงนี้มาให้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเอาไว้กันเวลาที่ปกติเหมือนผู้หญิงเราแล้วอะทำเล็บทำนู่นทำนี่มีเล็บมีอะไรมันก็จะขูดขีดตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือได้มาแบบเดิมๆของมันเลย ก็เพิ่มความสวยไปอีกแบบนึงค่ะ สีดำตัดกับสีโครเมียมนั้นสวยมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ มาด้านข้างกันต่อนะคะ นี่ Honda BRIO AMAZE ค่ะ 1.2 1.2 S ปี 2013 นะคันนี้ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีในส่วนของโครเมียมมาให้ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ของโลโก้แบรนด์ของเขาตัว S ส่วนนี้ใหญ่ๆมาให้ให้ดูแบบสวยขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ห้องสัมภาระเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเปิดได้จากตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะเปิดในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายให้ดูนะคะ มา ว้าว ถือว่าใส่ของได้เยอะนะทุกคน ไม่ได้ให้มาในขนาดที่เล็กอย่างที่เราเห็นภายนอกนะ ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยยังมีความลึก แล้วก็ยังมีความกว้างของด้านท้ายตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็มีถาดตรงนี้เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่ว่าใส่ของเหลวที่เป็นน้ำซึมออกไหลออกพวกน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ตรงนี้เนี่ยไม่เปื้อน เอาผ้าเช็ดง่ายๆเลยนะคะทำความสะอาดตรงนี้ง่ายๆ ในส่วนของลึกลงไปอีกเนี่ยจะเป็นในส่วนของเก็บอุปกรณ์พวกล้ออะไหล่พวก อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงเนี่ยนะคะ คันนี้เนี่ยตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ครบมากๆเลย พร้อมใช้มากๆ นี่ ใหม่มากค่ะทุกคน ใหม่มากไม่เคยใช้เลย อุปกรณ์ทุกอย่างนี่ตรวจสอบได้เลยนี่ ของเดิมจากโรงงานสเปคเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ทุกชิ้นเนี่ยใหม่มากๆ ด้านในเราทำความสะอาดดูดฝุ่นเก็บฝุ่นมาให้เรียบร้อยทำสปาเรียบร้อยเลย คันนี้ เอาออกไปพร้อมขับเรียบร้อยที่สำคัญเนี่ยเกียร์ออโต้ขับง่าย ผู้หญิงขับดี ผู้ชายขับดี ใครที่มองหารถไปส่งลูกไปส่งคุณพ่อคุณแม่ ไว้ไปตลาดไปนู่นไปนี่ คันนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ จะเห็นว่าน็อตทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่าง ดูสภาพค่ะทุกคนรถปี 13 ใหม่มากเลยนะ สภาพนี่ 80 90 เกือบ 100% เลยที่น้องเบนให้นี่ น็อตทุกอย่างอยู่ครบ คือสวยมากสภาพใหม่มากและสีเดิมจากโรงงานคันนี้ เก็บงานน้อยมาก มีแค่รอยขนแมวขนเขาเรียกอะไรรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะริ้วรอยใหญ่ๆไม่มีเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ ขัดเคลือบแก้วเงาวิบจับใจมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันต่อในส่วนของ ห้องผู้โดยสาร <laughs> นี่ อย่างที่บอกนะคะว่ารถปี 2013 ถ้าได้สภาพขนาดนี้นี่คุ้มค่าไม่มีตรงไหนคุ้มแล้ว คันนี้มาพร้อมกับเบาะผ้าที่ไม่อมความร้อน แต่ข้อเสียของเบาะผ้าคืออะไรคะทุกคน คือความเปื้อน เปื้อนง่ายและที่สำคัญเป็นสีครีมสีโทนสว่าง แต่อยากให้เห็นว่าคันนี้ ต่อให้เป็นเบาะผ้ายังไง แต่ความสะอาดความสดความใหม่ยังอยู่เกือบ 100% เลยนะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษารถหรือว่าดูแลรถมาดีมากๆนะคันนี้ เดี๋ยวน้องเบนจะเข้ามานั่งให้ดู นี่ ถึงบอกนะคะว่ารูปทรงภายนอกหรือว่า body ภายนอกเขาอาจจะดูเล็ก แต่พอเราเข้ามานั่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เล็กนะ ถือว่านั่งสบายเลย 2 คนเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆเลย แล้วพื้นที่ในการวางขาตรงนี้นะคะ ยังเหลือๆเลยนะ นี่ ถ้าสมมติว่า น้ำหนักตัว เยอะหรือว่ามีความสูงมากกว่านี้ ก็ยังนั่งได้แบบสบายๆนะคะทุกคน สี เปื้อนน้อยมากนิดเดียวแค่นั้นเองทุกคน ตรงนี้เราเก็บงานทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สภาพตัวรถถ้าเจ้าของเดิมไม่ดูแลมาดีอะไม่ได้สภาพขนาดนี้นะ เพราะรถปี 13 นะทุกคน น้องเบนถึงย้ำเพราะว่าอยากให้เห็นถึงความแตกต่างและอย่างที่บอกนี่ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย นี่ค่ะ เสียงเครื่องยนต์แบบสภาพแบบฟิตฟิตไม่รู้จะฟิตยังไงแล้วพร้อมใช้มากๆเลย คือทุกอย่างในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านบนเนี่ย มันสะอาดสะอ้าน มันน่าใช้ค่ะทุกคน คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ คันนี้คุณมีฐานเงินเดือน 9,000 11,000 12,000 ออกรถคันนี้ได้แบบสบายๆ และที่สำคัญเงินเหลือด้วย เปิดปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยนะคะ ทุกคนคันนี้นี่แอร์ก็ในส่วนของแอร์นะคะ ทุกคนยังเป็นแบบเขาเรียกว่ามือหมุนนะคะ ยังเป็นแบบมือหมุนนะคะ ตรงนี้ปรับได้เลยนี่ ไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมตรงนี้ปรับได้เลย แต่ว่าคันนี้เครื่องยนต์คันนี้นะคะ 1.2S นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,198 ซีซีหรือ 90 แรงม้านะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้แรงม้าให้มานี่แบบโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะ และด้านในมีจอมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ไมล์วิ่งมาได้แค่แสนกว่ากิโลนะ คันนี้รถปี 2013 นี่ ห้องเครื่องนี่ <coughs> ห้องเครื่องแบบสมบูรณ์มาก ใหม่มาก จะเห็นว่าสีแต้มจากโรงงานทุกจุดยังอยู่ครบ สภาพสมบูรณ์ 100% น็อตทุกตัว สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ คันนี้ ใครที่มองหารถใช้งานนะ คันนี้ คุ้มแน่นอนนี่นะคะ เครื่องของ Honda นี่คือแบบว่าสุดๆเลยนะคะ iVTEC นะ คันนี้ 90 แรงม้า 1,198 ซีซีนะคะทุกคน ฝากระโปรงทุกอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ คันนี้นี่สวยมากๆเลยนะ ทุกคน เกียร์ออโต้ขับง่าย น้องเนี่ยขับไปนู่นไปนี่ไปตลาดไปที่แคบหาที่จอดได้อย่างสะดวกสบายเลย มาสรุปราคากันดีกว่านะคะ ราคาคันนี้น้องเบนขายที่ราคา 219,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ 219,000 บาท กับรถสภาพที่ใหม่มากๆ คุ้มค่าน่าใช้มากๆ ถ้าใครมองหางวดที่แบบว่างวดถูกเหมือนผ่อนมอไซค์ 4,000 4,700 4,800 4,900 คันนี้ได้อย่างสบายๆ ฐานเงินเดือน 9,000 11,000 12,000 ออกรถคันนี้ได้สบายๆเลย เอกสารไม่ยุ่งยาก มีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เราส่งรถทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรออกรถได้ง่ายมากๆนะคะ เงื่อนไขตามที่คุณต้องการเลย สนใจคันนี้ทักหาน้องเบนนะที่เบอร์ 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่การรีวิววันนี้เนี่ยมีจุดไหนตรงไหนที่คุณผู้ชมดูแล้วเฮ้ยมันไม่ชัดเจนน้องเบนอยากให้มันชัดเจนกว่านี้พี่อยากดูจุดนี้จุดนี้ทักไลน์มาหรือโทรมาเดี๋ยวน้องเบนถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปส่งไปให้ชัดเจนแน่นอนค่ะ ตรงนี้เนาะฝากไว้ด้วยกับ Honda คันนี้สวยมากน่าใช้มากงวดถูกสุดๆเลยนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าใครสนใจทักหาน้องเบนได้ทักไลน์ได้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องเบนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปกันจนจบสำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วย หรือใครที่อยากมาชมรถคันจริงสามารถมาได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ นี่จอดไว้แบบนี้แหละสวยๆนะขาดอย่างเดียวคือขาดคนขับ แต่ว่าคันนี้สวยมากน่าจะอยู่ไม่นานนะคะ ใครชอบรีบเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปกันจนจบ ขอบคุณค่ะ